สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับการลด น้ำหนักที่จริงใจนะคะ แบบทำถูก วิธีโดยที่ ไม่ใช้ยาลดความอ้วนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ มาจากการปรับปรุงพฤติกรรมการกินและการใช้ชีวิตทั้งหมดเลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็จะ งด ของหวานเลยนะคะ อะไรที่หวานๆจะไม่ทานเลย แต่ว่าน้ำมันก็ยังใช้บ้างนิดหน่อยเป็นบางวันนะคะ ส่วนคาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็ไม่ได้งดไปเลยนะคะ แต่จะทาน ข้าวแค่วันละ2ทัพพี นอกนั้นนะคะ ก็จะเน้นเป็นโปรตีนเนื้อสัตว์ แล้วก็ผักนะคะ โปรตีนก็จะทาน วันละ 80 กรัมนะคะ เพราะว่าน้ำหนักตัวเยอะนะคะ ตอนนี้นะคะก็ลดน้ำหนักเข้าสู่สัปดาห์ที่ 4 แล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนเห็นไหมคะว่า สภาพหนังหน้าดีขึ้นมานิดนึงนะคะ หน้าตาไม่ค่อยโทรมเท่าไหร่แล้วนะคะ เข้าสู่สัปดาห์ที่ 4 แล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ลดได้ประมาณ 13 กิโลนะคะ ก็อาจจะเป็นตัวเลขที่เยอะเพราะว่าเป็นคนอ้วนมากนะคะ จากน้ำหนัก 116 วันนี้ชั่งเหลือประมาณ 102 103 นะคะ ก็ เมื่อวานกับวันนี้นะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ตอนแรกคิดว่าเครื่องชั่งเสียนะคะ เพราะว่าน้ำหนักลดลงเร็วมากเลยนะคะ 2-3 วันนี้ลดลงมาเป็น 4 กิโล 5 กิโลเลยนะคะ ทั้งที่เราทานปกติเลยนะคะ แต่ก็จะกินยาไทรอยด์ควบคู่ไปด้วยนะคะ แต่ว่า ช่วงหลังๆเนี่ยจะเป็นปลายประสาทอักเสบที่ต้นขาบริเวณต้นขา ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ามันเกี่ยวกับที่เราลดน้ำหนักไหมหรือว่า อะไรยังไงนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะลดน้ำหนักมันก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไรนะ มีแต่รองช้ำเป็นโรครองช้ำนะคะ แต่ตอนเนี้ยเป็นปลายประสาทอักเสบ ข้างขวานะคะ ซึ่งเป็นโรคที่ทรมานมากนะคะ กลางคืนนี้นอนไม่ได้เลยต้องทานยาเข้าไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ดีใจมากเลยนะคะ กำลังจะถึงเลข 100 แล้วนะคะ แค่ภายใน 1 เดือน แค่เราปรับปรุงพฤติกรรมการกินนะคะ ที่มันลดเยอะอาจจะเพราะว่าเราอ้วนมากด้วยนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่น้ำหนักไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ก็อาจจะลงน้อยกว่านี้นะ ก็เดือนต่อไป ก็จะลองดูนะคะว่า น้ำหนักจะ ลดลงแบบนี้หรือไม่หรือว่ามันจะลดน้อยลงนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ